ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องยัวคาช่องที่เราพาคุณไปสำรวจยานยนต์ทรงพลังจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์ความเร็วสูง ไปจนถึงยานรบที่พร้อมลุยสนามรบ และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่ของประเทศไทยกับ ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังสร้างปรากฏการณ์ในวงการทหารและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถถัง ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและในปี สองพันยี่สิบหก นี้เป็นปีที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการและเริ่มนำไปใช้ในภารกิจจริง รถถังคันนี้เป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างบริษัทป้องกันประเทศของไทยและพันธมิตรต่างชาติบางราย ซึ่งสะท้อนถึงความภาคภูมิใจของชาติและความมุ่งมั่นทางเทคโนโลยีที่แท้จริง มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า ใช้โครงสร้างเตี้ยคล้ายกับรถถังรุ่นใหม่จากรัสเซียและจีน ซึ่งช่วยลดการตรวจจับด้วยเรดาร์และกล้องจับความร้อนตัวถังหุ้มด้วยเกราะคอมโพสิตล้ำสมัยที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ ทำให้การซ่อมบำรุงหรืออัปเกรดทำได้ง่าย เกราะเหล่านี้ป้องกันได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่มีหัวรบแบบสองชั้น ถือได้ว่าเป็นรถถังที่เกิดมาเพื่ออยู่รอดในสนามรบยุคใหม่ ในด้านสมรรถนะ ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วบนถนนได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและวิ่งบนพื้นที่ขรุขระได้ที่ความเร็วประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกช่วยให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างนุ่มนวลในภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาหรือในเมือง ความคล่องตัวของ ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้เหมาะสมกับภูมิประเทศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างมาก ในด้านอาวุธหลัก ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด ทั้งเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ระเบิดความร้อน ฮีท และกระสุนระเบิดอากาศแบบตั้งเวลาได้ อีกทั้งยังมีความสามารถในการยิงขีปนาวุธนำวิถีจากลำกล้องได้ ทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้ไกลถึงกว่า ห้า กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรแบบควบคุมระยะไกลที่ติดตั้งบนหลังคาป้อมปืนอีกด้วย ระบบควบคุมการยิงของ ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า ถือว่าอยู่ในระดับทันสมัยที่สุด มีคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีดิจิทัล กล้องตรวจจับความร้อนเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบ ลาคา ที่ช่วยให้ผู้บังคับการและพลยิงสามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้า และยังเชื่อมต่อกับระบบการจัดการสนามรบแบบเรียลไทม์อีกด้วย ระบบป้องกันลูกเรือภายในก็ถือว่าครบถ้วน ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า มาพร้อมกรอบปฏิกิริยาแรงระเบิด เอรา และระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่ยิงใส่รถถังก่อนที่มันจะพุ่งเข้าชนจริง มีระบบดับเพลิงอัตโนมัติระบบป้องกันสารเคมีนิวเคลียร์และชีวภาพและช่องหลบหนีฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยของลูกเรือในสถานการณ์เลวร้าย อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจคือความสามารถด้านระบบไร้คนขับ ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า มีระบบนำทางอัตโนมัติที่ช่วยให้รถสามารถเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่กำหนดไว้ได้ โดยไม่ต้องควบคุมตลอดเวลา แม้ยังไม่ใช่รถถังไร้คนขับอย่างเต็มตัว แต่ก็แสดงให้เห็นว่าไทยกำลังมุ่งหน้าสู่เทคโนโลยี เอ ไอ ในการรบในอนาคตระบบแสดงผลของผู้บังคับการยังสามารถรับภาพจากโดรนเพื่อการลาดตระเวนและเฝ้าระวังจากระยะไกลได้ด้วย รถถังนี้ออกแบบมาให้ใช้ลูกเรือ สาม คนได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับภายในห้องโดยสารมีการออกแบบที่ทันสมัย มีหน้าจอดิจิทัลระบบควบคุมแบบมัลติฟังก์ชันและระบบระบายอากาศที่ดีขึ้นเพื่อรองรับภารกิจที่ยาวนาน อีกทั้งยังบุภายในด้วยวัสดุป้องกันสะเก็ดระเบิด เพิ่มโอกาสรอดชีวิตหากเกิดการเจาะเกราะ กองทัพไทยยืนยันแล้วว่าจะผลิต ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า ภายในประเทศโดยล็อตแรกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันจะถูกส่งมอบภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก นี่เป็นสัญญาณสำคัญว่าไทยกำลังก้าวสู่ความพึ่งพาตนเองในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างจริงจัง เมื่อเทียบกับรถถังในภูมิภาค เช่น ที เก้าสิบ เอส ของเวียดนาม หรือ Leopard สอง ของอินโดนีเซีย ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า ก็ถือว่าสู้ได้สูสีแม้อาจไม่หนาเท่า Leopard หรือยิงได้แรงเท่าอาบแรมแต่ก็โดดเด่นในด้านความคล่องตัว เทคโนโลยีการควบคุมและความสามารถในการปรับตัวตามภารกิจ ในระดับโลก ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า อาจไม่ใช่คู่แข่งตรงของ เอ็ม หนึ่ง อาบแรมหรือ ที สิบสี่ อามาตาแต่เป้าหมายของมันคือการเป็นรถถังที่สมดุล มีต้นทุนที่เหมาะสมและพร้อมรับมือกับภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันประเทศการรักษาสันติภาพหรือภารกิจร่วมระหว่างประเทศ ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถถัง แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ทางทหารใหม่ของไทย เป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยพร้อมจะยืนอยู่ในแนวหน้าของเทคโนโลยีการป้องกัน ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้ซื้ออีกต่อไป แต่ในฐานะผู้พัฒนาอย่างแท้จริง และนี่ก็คือบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับ ที สี่ร้อยสี่สิบเก้า รถถังสุดล้ำของไทยในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องยัวคาและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับโลกของยานยนต์ทรงพลังที่นี่ที่เดียวบนยัวคา